ถูกไหม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สร้างให้มันอัจฉริยะมากกว่านี้
จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ฟัน
สำคัญที่ตัวนี้
หนักๆเลย
ครับ
ถ้าตัวนี้มันฉลาดอีกนิดนึงนะต้องไปเติมโปรตีนให้มันไปเติม
ไม่รู้สายเขาตัดอะไรไว้เปล่าปัญหาเราก็ไม่รู้
ใช่ครับเหมือนกับเครื่องเจอะเวลาวางเนี่ย
ใช่ไหม
อ่า
มันจะ wiring ถ้ามันไม่ครบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วช่างเนี่ยเวลาเขา wiring สายมันจะมีอยู่3เส้นที่ไม่ได้ดึงมา
เออมันให้แค่นั้นเอง
อันนั้นน่ะมันจะใช่ครับ คือเขาต้องการแค่ให้มันเครื่องติดได้อะไรได้แต่ว่ามันอ่านไม่ได้
มันไม่สมบูรณ์
มันอ่านไม่ได้
มันอ่านไม่ได้
อาจจะเป็นไปได้
คือใช้งานได้แต่ว่ามันเอามาทำแบบนี้
ดัน
วิเคราะห์ไม่ได้นะ
ไม่ได้
คือกล่อง ECU อาจจะโดนตัดสายไปที่ให้มันแค่ทำงานได้
ครับ
หรือว่าเขาใส่ระบบแก๊สเข้าไปตัดระบบนั้นออก
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
แก๊สไม่เกี่ยวนะส่วนใหญ่แล้วตอนที่วายสายนี่แหละ
แก๊สไม่เกี่ยว ไวริ่งสาย
ผมกลัวกล่องกับไอ้ด้านอ่ะมันไม่ตรงกันอ่ะกล่องเครื่อง
แต่เครื่องมันวิ่งได้แต่ว่ามันอาจจะไม่เสถียรเต็มที่
วิ่งได้ ไม่เสถียร ก็ผมว่าจะให้จานหนึ่งก็มาเคลียร์สายให้ไง
ถึงเอารถมานี่ใช่ไหม
จริงๆนะจริงๆนะ ถ้าอย่างนั้นนะเราซื้อเครื่องมาเปลี่ยนมาเนี่ยมันต้องเอาเครื่องเอากล่อง
เอาเครื่องเอากล่องได้ครับ
เอาเครื่องเอากล่อง แต่ก็อีกอะเดี๋ยวเกิดเครื่องเอากล่องมันไปเชียงกงอะ เกิดกล่องกับเครื่องมันตรงกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีก
ไอ้ตัวนี้ตรงเพราะว่าร้านมันเอามาตัวเดียว
เนี่ยบางทีเวลาเปลี่ยนเครื่องเราก็ต้องดูตรงนี้แหละว่ามันตรงกันไหมอะเครื่องกับกล่องใช่ไหมมันต้องให้ตรงกันนะ
เติมได้ ขายไม่ได้
ECU คอมพิวเตอร์ คอนเตอร์ ไม่ได้ มันไม่ได้เช็คทั้งหมดเลย